ครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะครับผมเป็นออติสนะครับผมออติส 1.8 ตัว E นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้เป็นรถบ้านนะครับไม่เคยติดแก๊ส 100% นะครับผมรถบ้านไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสภาพสวยครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากครับผมเรามาชมรอบนอกกันก่อนเลยนะครับผม รอบนอกสวยๆนะครับผมสีสัน ภายนอก 95% นะครับผมเงาเงารอบคันนะครับผมรถหน้าเดิมหลังเดิมนะครับไม่มีชนไม่มีจมน้ำนะครับผม รถสภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะครับกับยางใหม่นะครับปี 2022 นะครับผม ดอกเต็มเปี้ยครับเปลี่ยนใหม่ๆยังไม่ทันได้ใช้นะครับผม รถสภาพสวยๆนะครับภายนอกรอบคันไม่มีบุบไม่มีบี้นะครับผม รถพร้อมใช้ ราคา ไม่แพงนะครับผมรถเข้าใหม่สวยๆวันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปชมภายในกันต่อเลยครับคันนี้ภายในสวยๆนะครับผมภายในสะอาด เบาะไม่มีขาดนะครับผมกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับผม ด้านหลังมีม่านบังแดดนะครับผมแผงหลังคาสวยนะครับผม แผงประตูสีบานสวยๆกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบนะครับผม กระจกปรับข้างพับได้นะครับผม เรือนไมล์ขึ้นครบครับคันนี้ ได้เป็นแอร์แบ็ก ถุงลมนิรภัย2ใบนะครับผม แอร์ดิจิตอลนะครับ CD เดิมโรงงานนะครับผม เป็น CD 6แผ่นเดิมโรงงานนะครับผม คันนี้แอร์หนาวนะครับผมคันนี้แอร์หนาวเลย สภาพภายใน ให้ 95% ได้เลยครับผมยังสะอาดยังมีกลิ่นหอมอยู่นะครับผม เราไปชมห้องเครื่องกันต่อครับ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับผมคันหน้าสวยๆนะครับผม ห้องเครื่องสวยดีนะครับผมได้เบรก ABS นะครับพวงมาลัย power นะครับดิสเบรก4ล้อ ครับ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ เลขเดิมนะครับตรงเพจตรงเล่มนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมไม่เคยยกเครื่องนะครับเลขเดิมตรงเพจตรงเล่มนะครับไม่เคยยกเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับผม ครับสำหรับเสียงเครื่องคันนี้นะครับผมไม่มีเคกนะครับผม รถไม่มีเสียงเคกนะครับ เครื่องเกียร์นิ่มๆนะครับช่วงล่างแน่นๆนะครับคันนี้นะครับผมพร้อมใช้งานนะครับเดินทางไกลขับดีมากครับผมโดดคอสะพานไม่มีสายไม่มีเลื้อยนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจรถไว้ใช้งานพร้อมใช้งานสักหนึ่งคันนะครับผมแนะนำคันนี้เลยครับผมออติส 1.8 เกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้รถพร้อมใช้เจ้าของดูแลรักษาดีนะครับมีประกันภัย2บวกแถมให้1ปีเต็มนะครับผม เจ้าของเก่าดูแลดีมากครับผม ครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม